นี่คือภาพปลาปู่ตาบ้านเต่างอยเลยนี่ นี่แต่ภาพปลาปู่ตาบ้านเต่างอยเพิ่นขึ้นมาพูให้คนเบิ่งนะ มื้อนี้บ่ได้เกลืออาหารหยัง เพิ่นก็ขึ้นมาหลายแท้ๆ ผู้ ปลาปู่ตาบ้านเต่างอยมื้อนี้ เดี๋ยวไปทางใดก็มีแต่ปลากับปลามื้อนี้ ปลาปู่ตา พญาเต่างอยนะนี่ ใครบ่เคยเห็นปลาปู่ตาก็มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม พามาเบิ่งปลาสวยงาม ปลาปู่ตาบ้านเต่างอยอันนี้มีแต่ปลานิลนะ หลายแท้ได้ เพิ่นขึ้นมาให้เบิ่งให้ชมว่าง่าย บริเวณปู่ตาบ้านเต่างอยมื้อนี้ ปรากฏการณ์ได้ปลาขึ้นเต็มหนองได้มื้อนี้ เลี้ยวทางใดก็มีแต่ปลาได้ โอ้ ในหนองน้ำมันสระปู่ตาบ้านเต่างอยมื้อนี้ เพิ่นขึ้นมาให้ผู้ข้าถ่ายทำว่าง่าย แล้วก็เพื่อนๆก็ได้เบิ่งนำกันว่ามื้อนี้เป็นปรากฏการณ์ในมื้อนี้วันที่ 29 มื้อนี้ มีปลาขึ้นมาพูให้ถ่ายให้ทำ ให้ถ่ายทำ เพิ่นได้ลอยอยู่แต่ผู้ขึ้นมาหลายแท้ๆ มื้อนี้ ปรากฏการณ์บ่เคยเห็นได้มื้อนี้ บ่เคยเห็นปลามาพูแบบนี้จักเทื่อ เอาง่ายๆ ตั้งแต่มานี่ แต่มามื้อนี้ปรากฏการณ์ว่าเห็นปลาหลาย หลายอีหลีได้ ผู้ปลาเพิ่นก็บ่อนโป๊ะ โอ้ เพิ่นก็ปลาบ่อนแฮงนะ ปลาบ่อนใหญ่ดู ทางด้านหน้าก็มีเลย เพิ่นเคิ้นฝนสิตกบ่เนาะมื้อนี้ สงสัยพายุสิเข้าบ่ ฝนปลาคือเคิ้นแท้ แต่เก่าแต่เฒ่าแก่โบราณเว้า ปลาบ่อนปลาพูนี่ฝนสิตกได้ นี่ ฝนสิตกน้ำสิท่วมแต่เก่าได้ สัญญาณนี่ ทำปลาเคิ้นแบบนี้แม่นละ สิมีพายุเข้าฝนตก นี่บริเวณนั้นปู่ตานี่คือว่า ฝนสิตกได้ ปลามันพูกับมันนี่ ปลามันหลายขึ้นมาโชว์ตัวพิลึกพิลือ โอ้ หลายแท้ๆ ปลาเพิ่นก็ได้ มีทั้งน้อยทั้งใหญ่นะ น้อยก็มีใหญ่ก็มี แต่ว่ามีแต่ปลานิล ส่วนมากปลานิลได้หลาย ปลานิลสิหลายกว่าปลาตะเพียน ว่าปลาตะเพียนก็หลายอยู่ครับ ปลานิลอยากหลายเด้ พอๆกันเบิ่งแล้วก็ได้ สูสี สูสี ระหว่างปลาตะเพียนกับปลานิลนั่นนี่ มีภาพเหตุการณ์เรื่องปลาพู ปลาลอยขึ้นมาให้คนเบิ่งว่าง่าย เพิ่นลอยขึ้นมาให้ผู้ข้าถ่ายทำเพิ่นได้ผู้ ปลานิลปลาใน ปลานิลปลาในบ่เห็นได้ มีแต่ปลานิลเนาะพี่ มีแต่ปลานิลหลาย ปลาตะเพียน นี่นะ ปลาสระ พญาเต่างอย บ้านเต่างอยแล้วมื้อนี้ ผู้ข้าป๋าทองคำเอาภาพเรื่องจริงผ่านจอ เอามาให้เบิ่งเรื่องปลาในบริเวณนั้น พญาเต่างอย บ้านเต่างอย เพิ่นขึ้นมาปรากฏโตให้เบิ่ง ว่าง่ายนี่ ปรากฏโตให้เบิ่ง ให้ถ่ายทำ ว่าง่ายนี่ โดยบ่ได้เกืออาหารหยังใด บ่ได้เกืออาหารหยังสักอย่างนะ เพิ่นขึ้นมาให้ผู้ข้าถ่ายทำโดยตรง ว่าง่าย เพิ่นขึ้นมาหลายมื้อนี้ ปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ ปลาปู่ตามื้อนี้หลายได้ มีแต่ปลากับปลา แม่นหว่านแหใส่นี่ คันเอาแหขึ้นบ่ได้ มันหลาย มันหลาย ว่าง่าย มันหลายเด้ ปลาอันนี้ มีทั้งปลาตะเพียน ปลานิลหลาย ปลาอื่นก็บ่หลาย หาปลานิลกับปลาตะเพียนได้หลาย หลายกว่าหมู่คือนิล ปลานิลกับปลาตะเพียนนั่น ปลาปู่ตา บ้านเต่างอย